สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง หนูน้อยตาวิเศษนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักการรักษาความสะอาดแก่ชุมชนของเรานะคะ มาร้องเพลงไม่ทิ้งขยะไปพร้อมๆกับคุณครูก่อนนะคะ ไม่ทิ้งขยะให้เกลื่อนกลาด ไม่ขีดเขียนวาดเล่นตามผนัง ดอกไม้งามที่ปลูกริมทาง ไม่เด็ดทิ้งขว้างให้เสียหายเอ่ย ในเนื้อหานะคะจะเป็นเพลงไม่ทิ้งขยะให้เกลื่อนกลาดนะคะ แล้วก็ไม่ขีดเขียนตามฝาผนัง แล้วก็ดอกไม้ที่ปลูกอยู่ริมทางไม่ให้เด็กๆเด็ดนะคะ เพราะจะทำให้ ขาดความสวยงามนะคะ เราจะใช้กระดาษ ทั้งสองด้านก่อนจะทิ้งนะคะ เพื่อเป็นการลดขยะนะคะ แล้วก็หนังสือพิมพ์สารพัดประโยชน์ใช้รองพื้นกันเลอะหรือใช้เช็ดกระจกก็ได้เห็นไหมคะ สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะรีไซเคิลขวดน้ำพลาสติกนะคะ เป็นขวดน้ำเอาขวดน้ำมาปลูกต้นไม้ประดับตกแต่งเพื่อความสวยงาม แล้วก็ขยะสดเราก็แปรรูปให้เป็นปุ๋ยได้นะคะนำกลับมาใช้ได้อีก แยกขยะก่อนทิ้งนะคะ เห็นไหมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี ปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะ ในกระถาง แล้วก็พกกระติกน้ำนะคะ ให้เป็นนิสัยใช้แทนแก้วน้ำพลาสติกนะคะ เพื่อลดโลกร้อน ไม่รับถุงพลาสติกนะคะ เวลาที่เราไปซื้อของเราจะใช้ถุงผ้านะคะ หลีกเลี่ยงการใช้โฟมนะคะ ช่วยลดปัญหามลภาวะ พิษจากการกำจัดขยะประเภทโฟมนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนะคะ เลือกใช้บรรจุภัณฑ์รักโลกนะคะ บรรจุภัณฑ์รักโลกเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากกระดาษนะคะ ย่อยสลายได้ ต่อไปนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆนับจำนวนรูปภาพนะคะ แล้วก็ระบายสีจำนวนที่ตรงกับรูปภาพที่เรานับนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีนะคะ ระบายสีรูปภาพด้วย แล้วก็ ประเมินผลงานของตัวเองด้านล่าง เขียนชื่อและชั้นด้วยนะคะ กิจกรรมการอ่านนะคะ วันนี้เรามาทบทวนการอ่านบทที่ 34 พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาทบทวนการอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บอโอทอบท ทออีทีไม่เอกที่ บทที่ 34 อนอำนำ อนำ บทที่ 34 อนำ อออยอยออาอาอยอายามอไอไมไม่ถูกไม้อเอกอเอกไม้เอกอยอายาไม่เอกยาอยอายาไม่เอกยา ภาพที่1นะคะอยอายาไม่เอกยาดออะงอดังยาดังอยอูยูไม่เอกอยู่บออานอบานไม่ถูกบ้านอยู่บ้านอยอางอยางไม่เอกอย่างดออีดีอย่างดีอยอากออยากดอไอใดไม่ถูกได้อยากได้ อ่านเป็นคำนะคะอย่าดัง อยู่บ้านอย่างดี อยากได้ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการเขียนนะคะ เราจะมาอ่านและเขียนคำพื้นฐานนะคะคำแรกคำว่าตอเอาเตามออุงอมุงไม่โทมุงฮอรออะพระรออาราชออิชินออีนีพระราชินีนออะงอนางไม่เอกนั่งดอเอกกอเด็กชอโอมอชมพออูปูไม่เอกคู่หอนออาหนาไม่โทหน้าตอโอโตไม่ตีโต๊ะ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมฝึกเขียนนะคะ ตามรอยเส้นปะแล้วก็เขียน ในช่องว่างและด้านหลังนะคะ ระบายสีรูปภาพเขียนชื่อและชั้นด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป